เมื่อ3 เดือนก่อน พี่สาวของฉันต้องเสียชีวิตลงเพราะพวกเด็กไร้ยางอายพวกนั้นพี่คะฉันจะแก้แค้นให้ในสักวันนะ และพวกมันก็แย่งแฟนพี่สาวของฉันไปด้วย ฉันจะแก้แค้นให้หมด และนี่คือเรื่องราวของฉันก่อนหน้านี้ฉันยังมีพี่สาวคนนี้อยู่
พี่นิชาทำอะไรอยู่เราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่านะพี่ว่างพอดีเลยไปสิพี่นัดเจ็บไว้ด้วยนะเราไปถ่ายรูปกันด้วยดีกว่านะโชคดีจังเลยที่เราเป็นฝาแฝดกันพี่มีความสุขที่สุดเลย
ฉันรู้แค่ว่าพี่สาวของฉันรักฉันมากๆ พี่เจฟก็จะไปงั้นเหรอ พวกเราสองคนเหลือกันแค่สองพี่น้องฝาแฝดเพราะพ่อกับแม่ของพวกเราก็ตายจากกันไปหมดแล้ว ถึงแม้ว่าพี่สาวของฉันจะดูสวยกว่าฉันก็ตาม แต่ฉันก็ยินดี
หัวเราะอะไรยายน้องบ้าเอ้ย
และนี่ก็คือแฟนพี่สาวของฉัน เขาคือเจฟโอ้สวัสดีนะทุกคนมาถ่ายรูปกันดีกว่า ที่รักยิ้มหน่อย
เป็นไงบ้างที่รักวันนี้ไปไหนมางั้นเหรอ
โอ้ก็ไปหาซื้อแหวนมามั่นเธอยังไงล่ะนิชาแล้วติชามาถ่ายรูปด้วยงั้นเหรอใช่นะสิโอเคไปถ่ายรูปกันดีกว่าทุกพี่สาวของฉันมีความสุขมากๆเพราะว่าเขามีแฟนดี
เอ้า คน โอ้ยเดี๋ยวฉันขอถ่ายรูปกับแฟนสองคนนะ
เอ้าก็ถ่ายด้วยกันสิแหมฉันไปขัดขวางความรักพี่ตอนไหนเนี่ยงั้นเดี๋ยวฉันไปรอข้างหน้านะ
ยายน้องรักเอ้ย
เอาละที่รักหันมานะนิชาอุ้ยทำดีมากเลย
แบบนี้เหรอ
ฉันเห็นพี่สาวฉันมีความสุขฉันก็ดีใจแล้วแต่ว่านะในโลกนี้ก็ยังมีแฝดที่นรกเดินบนดินอยู่พวกเขานี่แหละเป็นคนที่ทำให้พี่สาวของฉันเสียชีวิต
รีบไปกันเถอะ
นี่ยายหนึ่งแกเป็นอะไรเนี่ยชอบเล่นคนอื่นจังเลยนะและยายสองไปก็ไปโอ๊ยน่ารำคาญชะมัดเลยอะคนกำลังจะแต่งตัวเลยอย่าบ่นไรนะในวันนั้นเองที่ฉันกำลังจะสั่งน้ำกินนั่นน่ะฉันขอเอาน้ำสับปะรดปั่นนะคะ
โอ๊ย ได้เลยจ้า
แต่ว่าขอไม่หวานมากนะคะคุณลุงตอนนั้นเองที่ฉันไปนั่งอยู่ตรงนั้นคุณลุงก็ขายของให้ฉันอยู่เผอิญว่าฉันหันไปเจอพวกเขา อร่อยจังเลยนะเนี่ยเดี๋ยวฉันรอพี่สาวของฉันเนี่ยถ่ายรูปเสร็จก่อนแล้วก็จะกลับบ้านแล้วกันนะ
เอาละพวกเราเนี่ยชอบแกล้งคนอื่นอยู่แล้ว
และพวกเราก็มีความสวยงามดูนั่นสิมันน่าแกล้งจังเลยอะแวบชแวบโชว์มายากลให้ดูอยากโชว์ก็โชว์ไปสิฉันจะเอาเงินนี้ไปซื้อขนมกินเอ้ยเงินผมนะครับ
แล้วยังไง
แล้วยังไงมันเงินใครล่ะสมน้ำหน้า อย่าทำแบบนี้เลยนะดูเหมือนว่าคนนั้นก็โดนแกล้งงั้นเหรอเฮ้ยนี่มันเป็นแฝดที่ชั่วช้าที่สุดเลยฉันเองก็เห็นเหตุการณ์มันทั้งหมดแต่ว่าฉันไม่อยากจะพูดอะไรเยอะพวกนี้ต้องโดนดัดสันดานแน่เลยพวกนี้น่ะเฮ้ยไม่น่ารักเลยแต่แล้วตอนนั้นพี่สาวของฉันกับแฟนก็มานั่นมันดูเหมือนว่าพี่สาวของฉันรักความยุติธรรมแล้วก็รักความถูกต้องมากๆเธอเดินเข้าไป <laughs> ฉันโดนขโมยเงินไป
โอ้ยไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวฉันจัดการเองเป็นผู้หญิงทำไมต้องแกล้งผู้ชายด้วยเนี่ยไม่น่ารักเลยโอ้โอ้โอ้ไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวฉันเอาคืนมาให้ ที่รักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่ต้องห้ามฉันนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง พวกเธอน่ะคิดว่าตัวเองเป็นใครกันเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะยายนี่เป็นใครเนี่ยฉันไม่คืนมันเป็นของฉันแล้ว
เอ๊ะฮะแล้วตอนนั้นพี่ของฉันก็แย่งมาได้ดูเหมือนว่าพี่ของฉันได้รักความถูกต้องสุดๆเอาคืนมาแน่เลยโหพี่สาวของฉันนี่สวยแล้วก็ยังใจดีอีกอะ ดูเหมือนว่าหมอนั่นจะเสียใจมากๆแต่แล้วตอนที่เขาเห็นน่ะเขาก็รู้สึกขอบคุณที่สามารถเอาเงินมาให้
ฉันเอาเงินมาให้ได้แล้วนะต่อไปนี้อย่าให้เขาแกล้งอีกนายน่ะอุตส่าห์หาเงินแบบสุจริตคนแบบนั้นน่ะคบไม่ได้เลยสักนิด
น้อย มันเป็นใครกันน่ะ
นั่นนะสิ
มันกล้าที่จะต่อรองกับเราได้เนี่ยเราเองก็ต้องต่อสู้กับมันนะเราจะไปกลัวทำไมเราแฝดสามเลยก็รู้นี่ว่า
พวกเราเนี่ยมันเป็นแฝดชั่วช้าแค่ไหนเฮ้ยดูคนนั้นสิ
วิที่รักเก่งมาก
ฉันว่าพวกเราไปแย่งแฟนมันมาดีกว่านะแล้วหลังจากนั้นก็ทำให้พวกมันเข้าใจผิด
เหตุการณ์หลังจากนั้นไม่อยากจะคิดเลยว่ามันเกิดขึ้นกับพี่สาวของฉันนั้นพวกเราก็กลับบ้านกันปกติที่รักวันนี้เธอเก่งมากเลยนะเอ้าแล้วน้องสาวของเธอไปไหนเนี่ย
คงจะไปหาเล่นที่อื่นแล้วมั้งฉันรักเธอนะ
เธอน่ารักที่สุดแล้วก็รักความถูกต้องด้วยหาใครแบบนี้มาแทนที่ได้ไหมนะ
ฉันก็รักเธอนะเจฟ
พี่สาวของฉันน่ารักแล้วก็เอ็นดูพวกเราเองก็คอยชื่นชมเธอที่เป็นพี่สาวที่แสนดีพี่คะวันนี้ฉันเห็นพี่ต่อสู้กับแฝดสามคนนั้นด้วยอะเก่งมากเลยเป็นไอดอลของหนูเลยนะ
ฉัน เจ้าน้องสาวคนนี้เนี่ยเอาล่ะเอาเถอะกลับบ้านไปกินข้าวด้วยกันดีกว่านะพวกเธอสองคนคือคนที่พี่รักที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่ก็จะคอยดูแลพวกหนูใช่ไหมโอ้รักจังเลยที่รักผมรักเธอนะ
โชคดีจังเลยที่มีคนรักเราเนี่ย
แกคิดว่าพวกแกโชคดีงั้นเหรอ นี่นายพอจะว่างปะ หาเพื่อนแล้วก็ไปแกล้งยายนั่นหน่อยสิ เดี๋ยวพวกฉันจะให้ค่าจ้างงามๆเลย แล้วก็ทำให้พวกเขาเข้าใจผิดกัน
อะไรนะครับได้เลย เอาล่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปจัดการให้กับเพื่อนของผมว่าแต่ขอที่อยู่ด้วยนะ
แน่นอนว่าฝาแฝดพวกนั้นจะทำร้ายพี่สาวของฉัน ในคืนนั้นพี่สาวของฉันก็นอนหลับอยู่
โอ้เหนื่อยจังเลย
พวกมันคิดว่าพวกมันเป็นใครกัน
ทุกคนทุกคนทำหน้าที่ได้แล้ว ครบเฮีย
คืนนี้มีคนจ้างเราให้ไปลักพาตัวผู้หญิงคนนึงนะ
ลักพาตัวเหรอ
อุ้ยค่าจ้างงามมากเลยอะเป็นว่าเราไปลักขโมยสาวสวยเลยนะเนี่ย
เฮ้ยหล่อจังเลยนะตายแล้วนี่ทำงานให้ดีนะนะ
แล้วพวกฉันเนี่ยเอาที่อยู่ให้แล้วกันนะ จับตัวมันมาให้ได้แล้วก็ทำให้มันเข้าใจผิดกับแฟนซะ
พวกคุณนี่ชั่วได้ใจจริงๆนะ อย่าลืมค่าจ้างงามๆล่ะเข้าใจหรือเปล่าปะ
ปะ และในคืนนั้นพวกมันก็มาถึงที่หน้าบ้านของฉันโดยที่ฉันก็นอนหลับอยู่โชคดีที่พวกมันไม่รู้ว่าพี่สาวของฉันมีฝาแฝดและแล้วมันก็เข้ามาในห้อง
โอ้นี่เหรอสวยจังเลยนะ
พี่สาวของฉันตกอยู่ในอันตรายทั้งสามคนน่ะมาขโมยตัวพี่สาวของฉันโดยที่พี่สาวของฉันกำลังนอนหลับอยู่
เฮ้ยอุ้มเอาเร็วๆอุ้มเอา
อะไรเนี่ย
โอ้โหน่ารัก
โอ้ยสวยจังเลยนะมาเป็นแฟนพี่เธอ
ไม่นะไม่ช่วยด้วยไม่นะ
ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอกนะจูบุ
เลยพี่คะเช้าแล้วกินข้าวยังพี่หายไปไหนนะเมื่อคืนก็นอนอยู่ไม่ใช่หรอตอนนั้นฉันตามหาพี่ทั้งเช้าทั้งเย็นแต่ก็ไม่เจอฉันก็เลยตัดสินใจไปเจอแฟนพี่
พี่เจฟ
เห็นพี่นิชาหรือเปล่าหนูตามหาทั้งวันแล้วนี่มันก็เย็นแล้วนะพี่ไม่เคยหายไปแบบนี้
เอ๊ะพี่ก็ไม่เจอนะนึกว่าอยู่กับน้องทำยังไงดีล่ะทีนี้นะเดี๋ยวพี่ไปตามหาน้องกลับบ้านเธอนะจะหายไปไหนได้อะ
น่ะ หนูจะทำยังไงดีพี่ไม่เจอเลยอะ
เฮ้ยไม่ต้องร้องนะกลับไปอยู่รอที่บ้านนะเข้าใจไหม
ค่ะตามหาพี่ให้เจอนะด้วยความเป็นห่วงของฉันและก็พี่เจฟพี่เขาก็เลยบอกว่าพี่เขาจะออกไปตามหาเองให้ฉันอยู่ที่บ้าน
โอ้ไว้เจอกันนะไปละ
ขอให้อย่าเกิดเรื่องอันตรายร้ายแรงเลยนะพี่นิชากลับมาเถอะเย็นวันนั้นเองดูเหมือนว่าพวกสามแฝดคนนี้จะดักรอพี่เจฟอยู่ แฟนของยายนิชาสินะเน่ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันเห็นยายนิชาน่ะไปนอนกับใครก็ไม่รู้ไปดูเองเลยแล้วกันนะจ๊ะเธอเป็นแฟนมันใช่ไหมล่ะฉันรู้ทุกอย่างแหละ
พวกเธอเป็นใครกันเนี่ยอ๋อสามคนนั้นนี่นะนิสัยก็ไม่ดีไม่ต้องมาโกหกฉันเลยโหยไม่เชื่อกันงั้นเหรอไปดูเองสิเว้ย
เอ๊ะ แล้วเธอจะได้รู้ไปดูชั้นบนสิผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบคนอย่างนายหรอก
ไม่เชื่อฉันจะไปดูเองแล้วกัน
ดูเหมือนว่าพี่เจฟน่ะเขาไม่เชื่ออะไรง่ายๆจนกระทั่งผู้หญิงพวกนี้ปั่นหัว <laughs> คอยดูแล้วกันนะ
ตื่นสักทีดิปั้นกล้ามรอสาว
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋อตื่นแล้วเหรอ
นี่นายเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยอย่าส่งเสียงดังสิอยู่เฉยๆซะ
ไม่นะไม่นะฉันอยากกลับบ้านไปหาน้องอย่าทำอันตรายฉันเลย
ฮะ นิชา
พี่เจฟ
นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ยนี่เธออยู่กับใครงั้นเหรอเธอนอกใจฉัน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเจฟฟังก่อน
ไหว
สุดท้ายพวกมันก็เข้าใจผิดกันจนได้สมน้ำหน้าเอาละไปจัดการมันดีกว่า
ถึงเวลาที่ต้องกำจัดมันแล้วอย่างนั้นนะ
ดูเหมือนว่าพี่เจฟจะเข้าใจผิดพี่เขามากๆและพี่เจฟเองก็โมโหใส่ฉันว่าพี่ของเธอน่ะอะไรกันพี่เจฟ
นิชาหายไปเพราะนอกใจฉันต่างหากฉันไม่ยุ่งกับนิชาแล้วเราเลิกกันแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิพี่เลิกกับพี่สาวฉันได้ไงไม่รู้เลยว่าพี่สาวของฉันอยู่ที่ไหนแล้วตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าพี่สาวฉันจะโดนแกล้งอะไรบ้างอะแกจำได้ไหมว่าแกทำอะไรพวกฉันไว้ฮะ
ตอนนี้ฉัน เฮ้ยไม่อยากจะยุ่งเลยอ่ะจัดการกันเองแล้วกันนะอย่ามาบอกกับฉันว่าให้ทำอะไรนั่นนี่ไปละ
ไปเลยเดี๋ยวพวกฉันจัดการเอง
พวกเธอจะทำอะไรฉันเนี่ย
วันนั้นแกไปยุ่งกับฉันไม่ใช่เหรอฮะวันนี้แกต้องเจอดีแน่
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยพี่อยู่ไหน
กลับมาเถอะนะหนูไม่อยากอยู่คนเดียว หลังจากนั้นไม่นานพี่นิชาก็กลับมาพี่กลับมาแล้วนะ
เอ๊ะสภาพของพี่นิชาที่กลับมา
พี่โดนมันแกล้งนะเนื้อตัวของพี่นิชาเต็มไปด้วยรอยเลือดตรงหน้าท้องของพี่ก็เต็มไปด้วยแผลที่เวอะหวะ
แล้วฉันเองก็นำพี่มาส่งที่โรงพยาบาลแต่สุดท้ายแล้วคุณหมอบอกว่าพี่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวมันทำให้พี่สาวของฉันต้องตายฉันต้องแก้แค้นให้ได้
ฉันตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองแล้วก็มาอะไรหรอคะ
อุ๊ย ฉันจะเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนพี่นิชาให้ถึงที่สุดและฉันจะไปแก้แค้นพวกมันพี่สาวของฉันรักความถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกมันไม่ได้เข้าคุกฉันก็จะทำให้พวกมันแหละตายซะ
ตอนนั้นฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะตามล่าให้มันหมดแล้วตอนนั้นฉันก็เห็นว่าพวกมันยังมีความสุขดี
สนุกจังเลยนะไม่รู้ว่าป่านนี้ยายนั่นจะเป็นยังไงแล้ว
น่าแปลกใจพวกมันรักสัตว์งั้นเหรอเฮ้ยมันเห็นหมาดีกว่าคนดูเหมือนว่ามีแฝดคนหนึ่งกำลังเดินมาทางนี้
เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะแฝดหนึ่งแฝดสอง
รีบไปเถอะ
มานี่มาน่ารักจังเลยเนาะเฮ้ยรีบไปรีบมาเถอะนะห้องน้ำอยู่ไหนล่ะเนี่ยปวดฉี่จะตายอยู่แล้วเฮ้ยรู้สึกระแวงจังเลยเหมือนจะมีคนเลยอะยายนั่นเอ๊ะหน้าตามันคุ้นๆจังเลยอะ
แกคุณก็ดีแล้วฉันเองนิชา
แกตายไปเลยไม่ใช่เหรอเฮ้ยอย่าทำอะไรฉันนะ
แกต้องชดใช้ให้พี่สาวของฉันเพราะว่าแกน่ะมันเป็นตัวต้นเหตุทำให้พี่สาวของฉันต้องตาย
ไม่นะ
อะไรอย่าทำอะไรฉันนะไม่ไม่ไม่อย่านะไม่แค่นี้มันยังไม่พอหรอกนะมือแกใช่ไหมที่ใช้ทำร้ายพี่สาวของฉันคอยดูเถอะคนต่อไปน่ะ จะโดนอะไร
เอ๊ะ เมื่อไหร่พี่จะมาเนี่ยแฝด1แฝด2แฝด3หายไปนานแล้วนะ ฉันว่าต้องไปตามแล้วแหละ
จะไปตามทำไมเนี่ยก็บอกว่าไปเข้าห้องน้ำไง เอาเป็นว่าถ้าเธอเป็นห่วงเนี่ยเธอก็ตามพี่เขาไปสิฉันว่าสถานการณ์ตอนนี้มันแปลกๆยังไงไม่รู้พี่ไม่เคยหายไปนานแบบนี้นะ
นั่นนะสิ ฉันไปก่อนแล้วกันนะ เผื่อไปเจอพี่
มาแล้วเจ้าลูกหมาที่น่ารักของพี่
น่ารักที่สุดเลยทำไมมันไม่เห็นใครอยู่ตรงนี้เลยไหนบอกว่ามาเข้าห้องน้ำอย่าหยอกพี่
การละคนต่อไปก็ต้องเป็นแกสินะ ชอบหมาเลี้ยงดูหมาอย่างดี แต่ว่ากับคนมันทำร้ายงั้นเหรอ ได้ มันนี่สิ
เฮ้ยหมาฉัน นั่นแกยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
แกจำฉันไม่ได้หรือไงฮะ ฉันเนี่ยแหละมาเพื่อแก้แค้นแทนพี่สาวของฉัน
บอกแล้วว่ายายนิชาอะไรนั่นน่ะ
เออนะสิ พี่สาวของแกคนที่ชื่อสารน่ะตายไปแล้วและแกน่ะจะเป็นคนต่อไป เจ้าหมากระโดดกัดมันเลย
เอ๊ะหมาเหรอ
แล้วตอนนั้นฉันก็เปิดให้เจ้าหมาตัวใหญ่กระโจนเข้ามาหามันซะ หมาตัวนี้เป็นหมาที่ร้ายกาจมากๆและตอนนี้มันทั้งกัดทั้งกินเนื้อแล้วก็กระชากทำให้เธอนั้นเสียชีวิตลง แกต้องชดใช้แทนพี่สาวของฉันตลอดชีวิต ดูเหมือนว่าเจฟเองนั้นจะรู้สึกผิด และเขาเองก็ไม่รู้ว่าพี่สาวของฉันตายไปแล้วเพราะพวกนั่น คือว่าฉันอยากจะบอกอะไรนายหน่อยนะ คือแฟนสาวของนายโดนเข้าใจผิดนะ มันมีคนจัดฉากฮะขอโทษเว้ย มันมีพวกผู้หญิงแฝด3คนน่ะที่มันกลั่นแกล้งผู้หญิงคนนั้น ขอโทษจริงๆนะทำไมนายมาบอกฉันช้าจังเลย ไปช่วยเธอเถอะนี่ฉันเข้าใจผิดงั้นเหรอ วันนั้นฉันน่าจะเข้าหาเธอนะนิชา ป่านนี้พี่เจฟก็คงเกลียดพวกฉันไปแล้วละมั้งนั่นมันนิชานี่นะ นิชา เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันเข้าใจเธอผิดนะเหมือนว่าเจฟเข้าใจฉันคิดว่าฉันเป็นนิชาแน่ๆเลยอะนิชาฉันขอโทษนะ กลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้ง ฉันเลยโมโหมากๆ ตอนนั้นทำไมพี่ไม่ช่วยนะนิชาพี่ขอโทษ ได้เวลาบอกความจริงแล้ว
นี่ฉันเองฉันเป็นน้องสาวของพี่นิชา
วันนั้นทำไมพี่ไม่ช่วยพี่นิชา รู้ไหมว่าพี่นิชาน่ะเสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว จะไปแก้แค้นให้มันหมด พี่ห้ามฉันไม่ได้หรอกนะ ไปๆแฝดโดนฆ่าตายงั้นเหรอน่ากลัวจังเลยนะ
แจ้งตำรวจเร็ว
จริงเหรอ ไหนอะ
พวกนั้นพูดถึงอะไรกันน่ะฝาแฝดโดนฆ่าตายงั้นเหรอ
พวกนั้นพูดถึงใครกันน่ะ แกก็จะเป็นคนต่อไปนั่นแหละ เฮ้ยยายนิชา พี่ของแกน่ะตายไปแล้ว นี่แขนเอาไปเลย แขนใครเนี่ยว้ายอย่าทำอะไรฉันเลยนะ นี่พอได้แล้วนะ อย่าทำแบบนั้น หยุดได้แล้ว พี่ว่าให้เขาเข้าไปรับกรรมในคุกเถอะ ฉันรู้ทุกอย่างแล้ว พี่จะมาขวางฉันทำไม ฉันจะแก้แค้นให้พี่สาวของฉัน อย่าทำแบบนี้เลย พี่แจ้งตำรวจแล้วแหละ รีบหนีไปซะ เพราะว่าน้องน่ะฆ่า2คนไปแล้วนะ
พี่สาวฉันตายแล้วเหรอเนี่ย
สมควรตายไปตามกันไหมล่ะพอเถอะนะ ถ้านิชาอยู่เนี่ยเขาคงไม่อยากให้เธอทำนะ เอ๊ะ รีบหนีไปเร็วตำรวจมาแล้ว พี่จะให้เขามอบตัวนะ ไปเถอะ รีบหนีไป ตอนนั้นน่ะ ฉันก็โดนไล่ให้หนีไปถ้าไม่หนีตอนนี้ ฉันก็จะโดนตำรวจจับด้วย ในข้อหาฆาตกรรมทั้งสองคน และเวลาต่อมาฉันเองก็ตัดสินใจที่จะหายเงียบไป ดูเหมือนว่ามันยังไม่ได้รับใช้กรรมในคุกนี่นะ ฉันก็เลยคิดว่าหลังจากนี้ฉันจะตามแก้แค้นคนที่เหลือ พี่สาวของฉันต้องได้รับความยุติธรรม และเรื่องราวของฉันก็มีจุดจบเช่นนี้ก็คือตามล่ามัน bye bye จบแล้ว